อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาล และเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตาม ชาวไร่อ้อยก็ยังประสบกับปัญหาผลผลิตตกต่ำ ผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพ ด้วยนวัตกรรมอันทันสมัยของไอออนิกสำหรับอ้อย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต Better Max ปรับสภาพดินก่อนปลูก แก้ปัญหาดินเป็นกรด อะมิโนเม็ดสกัดวันเดอร์สีเขียว รองพื้น บำรุงต่อ ช่วยปรับสมดุลธาตุอาหารในดิน ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพอร์เฟกมีกรดอะมิโนจำเป็นกว่า 18 ชนิด สำหรับเสริมสร้างการเจริญเติบโตให้กับอ้อยทางดิน เร่งต้น สร้างใบ เพิ่มการแตกกอ เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มความหวาน นาโนอะมิโน บูสเตอร์ และไบโอเอ็น สารเสริมการเจริญเติบโตในระบบน้ำหยด น้ำตามร่อง และการฉีดพ่นทางใบ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก่อนปลูก ปรับสภาพดินด้วย Better Max อัตราการใช้ 25-75 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านทั่วแปลง ช่วยแก้ดินเป็นกรด ลดพิษตกค้างจากการใช้สารเคมี การรองพื้นบำรุงต่อ ใช้อะมิโนเม็ดสกัดวันเดอร์สีเขียว 50-75 กิโลกรัมต่อไร่ ช่วยปรับสมดุลของธาตุอาหารในดิน เพิ่มจุลินทรีย์ ส่งเสริมการเจริญเติบโต แตกราก แตกตา ต้นแข็งแรง ระยะอ้อยเดือนแรก เสริมสารตั้งต้นการเจริญเติบโต นาโนอะมิโน 500 ซีซี ผสมกับบูสเตอร์สูตรสีเงิน 250 ซีซีต่อไร่ ในระบบน้ำหยดบนดิน น้ำหยดใต้ดิน และน้ำตามร่อง ช่วยส่งเสริมการดูดซึมธาตุอาหาร เพิ่มขนาดของใบและความเขียว เพิ่มการสร้างอาหารให้กับต้น และเพิ่มการแตกราก เดือนที่ 2 ใช้สูตรเดียวกัน ผสมไบโอเอ็น 250 ซีซี เพื่อเพิ่มการสร้างและการตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ในการเจริญเติบโต ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ให้กับอ้อย การให้ปุ๋ยในระบบน้ำหยดนี้ควรให้เดือนละ 2 ครั้ง แต่หากใช้วิธีฉีดพ่นทางใบ ให้ผสมน้ำอย่างน้อย 200 ลิตร ฉีดพ่นเพียงเดือนละครั้ง สำหรับการให้ปุ๋ยทางดินในช่วงเดือนที่ 2 ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี Perfect C สูตร 15 3 0 เหมาะกับดินเหนียว อัตราการใช้ 50-75 กิโลกรัมต่อไร่ มีกรดอะมิโนจำเป็นมากกว่า 18 ชนิด ที่ช่วยในกระบวนการสร้างโปรตีนและฮอร์โมนพืช เพิ่มการสร้างและสะสมอาหารในอ้อย เพิ่มการแตกราก แตกกอ ยืดปล้อง และเพิ่มความต้านทานโรคและแมลง ส่วนดินทรายใช้ Perfect S สูตร 16 3 3 ส่งเสริมการปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดิน ระยะอ้อยช่วงเดือนที่ 3 ถึง 4 การให้ปุ๋ยในระบบน้ำหยดและน้ำตามร่อง ใช้นาโนอะมิโน 500 ซีซี ผสมบูสเตอร์สูตรสีเงิน 250 ซีซีต่อไร่ และเพิ่มการผสมบูสเตอร์สูตรสีส้ม 250 ซีซี ในเดือนที่ 4 เพื่อเพิ่มการสร้างเนื้อเยื่อสำหรับการเก็บน้ำตาล ลดการแตกของลำอ้อย สำหรับการให้ปุ๋ยทางใบ ใช้นาโนอะมิโน 500 ซีซี ผสมบูสเตอร์สูตรสีเงินและสูตรสีส้ม อย่างละ 250 ซีซี กับไบโอเอ็น 500 ซีซี ผสมน้ำอย่างน้อย 200 ลิตรต่อไร่ ฉีดพ่นทั่วแปลง เมื่ออ้อยเจริญเติบโตเข้าสู่ช่วงเดือนที่ 5 ให้ปุ๋ยทางดิน โดยใช้ Perfect Yield สูตร 12 3 8 อัตราการใช้ 50-75 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนในระบบน้ำหยดและน้ำตามร่อง ใช้นาโนอะมิโน 500 ซีซี ผสมบูสเตอร์สูตรสีเงินและสูตรสีส้ม ชนิดละ 250 ซีซี และผสมไบโอเอ็น 250 ซีซีต่อไร่ ช่วยเพิ่มความหวาน เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มปริมาณผลผลิต
ผมชาวไร่จังหวัดสระบุรี ซึ่งผลจากการใช้ปุ๋ยนกอินทรีคู่ทำให้อ้อยเจริญเติบโตดี
ครับผม ผมนายองอาจก้อนแก้วนะครับ เป็นชาวไร่ จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมใช้นกอินทรีคู่มาหลายปีแล้วครับ สาเหตุที่ใช้ก็เพราะว่า ใช้แล้วรู้สึกว่าเห็นผล ทำให้ได้ผลผลิตสูงขึ้น โตดีโตกว่าชาวบ้าน แล้วก็ ลำต้นจะอวบ ใหญ่ครับ ผลผลิตต่อไร่จะที่ผมใช้ปุ๋ยนี่จะสูงขึ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ นกอินทรีคู่นี้ผมใช้มาประมาณ 4-5 ปีนี้แหละครับ ก็ปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่เคยเอาลงไร่เลยก็จะใช้แต่ ปุ๋ยวันเดอร์รองพื้นแล้วก็ Perfect C ที่ใช้อยู่นะครับ
อ้อยสระบุรี ก็ทำอ้อยมา 20 กว่าปีแล้วล่ะ ส่งโรงงานน้ำตาลอยู่2โรง มีกลุ่มวังขนายกับกลุ่มไทยรุ่งเรือง ตอนนี้ก็หันมาใช้ สมัยก่อนก็ใช้เคมี100%พอมาช่วงหลังๆนี้ก็ได้รู้จักกับ บริษัทปุ๋ยกานกอินทรีย์คู่ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นผลตอบแทนใช้ได้ ทดลองทำมา ประมาณ 5 ปีนะ 4 ปี 5 ปีมานี่ก็ผลผลิตก็โอเค ดีกว่าเราใช้เคมี100%ปุ๋ยตัวนี้ก็ทำให้ปรับสภาพดิน ปรับสภาพดินดีขึ้น นะดินก็ซุยร่วนดี อ้อยก็เขียวนานผลผลิตก็เพิ่มขึ้น กว่าเดิม จากเคยได้ 8 ตัน 9 ตัน เราก็จะได้มาประมาณ 10 กว่าตันขึ้น เคยอยู่ได้ 2 ปีถึง 3 ปี แต่ตอนนี้อ้อยเราจะอยู่ได้ถึง 4 ปีถึง 5 ปี แต่ละแปลง ถ้าเรามีน้ำให้ ก็ยิ่งดีขึ้น
นกอินทรีคู่ ผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ชาวไร่อ้อย ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต โดยผลผลิตอ้อยเฉลี่ยประเทศไทย 10.8 ตันต่อไร่ แต่ไอออนิกสามารถทำได้ 22 ตันต่อไร่ และสูงสุดที่ไอออนิกทำคือ 32.5 ตันต่อไร่ สร้างอนาคตความมั่งคั่ง ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยประเทศไทย